แท็ก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบไป นิ่งๆหัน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 แฮนด์ไปข้างใดข้างหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป หันแฮนด์ไปข้างใดข้างหนึ่ง นิ่งๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป นิ่งนิ่งสุดๆหนึ่งสองสาม balance ยืน balance ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปโอ้ยไม่นิ่งเลยไปไปไป ไปยกล้อ สูงอีก ดึง ดึง ไปกลับ ฝึกแบบนี้มีประโยชน์ฝึกไปเถอะ ไป สูง อ่ามากลับมา ยกหน้ายกหลังยกหน้ายกหลังตึกตึกอ่า ยกหน้ายกหลัง ตึกตึกไปยกหน้ายกหลัง ตึกตึกไปยกหน้ายกหลัง ไปกลับมาอีกรอบนึง ยกหน้ายกหลัง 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 สุดยืน หนึ่ง balance balance บาลาน balance หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเยี่ยมไป เบรกเบรกใช้เป็นประโยชน์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป นิ่งที่สุดนิ่งที่สุด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป เยี่ยม ไปค่อยๆทำไปคนละหน่อยสองหน่อย